ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลงศูนย์เสียความรู้สึกกับคำเว้าของ เอฟ ซี ท่านหนึ่ง นี่คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ได้มีการไลฟ์สดชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ทีเนี้ยเมื่อเช้ามี เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ของค่าย โพสต์ขึ้นมาอะไรรู้ไหมเอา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 รถแห่โตเกียวขึ้นเป็นอย่างนี้วะสันถ้าเป็นอย่างนี้จะเลิกติดตาม คุณรู้ปัญหาของฉันหรือเปล่าคุณถึงจะมาพูดอย่างนี้ โพสต์ให้คนมาบ้าฉันทำไม คุณเป็น เอฟ ซี ที่ฉันยกย่อง ฉันยกย่องเธอออกสื่อออกช่องฉัน ฉันไล่สดย่องเธอ แล้วมือนี่เธอมาไล่เธอมาโพสต์บอกว่า รถแห่โตเกียวทำไมเป็นแบบนี้ คนดูเจ็ดพันเขาเข้าใจหมดเห็นไหมเห็นไหมตอนนี้เขาเข้าใจแล้วเห็นไหมโพสต์แล้วก็คอมเมนต์ว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ขอบ๊ายบาย เชิญ เชิญ ฉันแบกรับคนเดียวทุกอย่างในการแก้ปัญหา เธอเป็น เอฟ ซี คนเดียวที่มีแสงมีซีน เธออย่ามาทำอย่างนี้กับฉัน
เล่าบอกอย่างชัดเจนว่า ถ้าเจ้าสิบ๊ายบายก็ไปเลย เพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละวันน่ะ งานเลาหลาย แล้วล่าสุดนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวแบบนี้ โตเกียวมิวสิคไม่มี เอฟ ซี คนไหนใหญ่กว่าใครนะครับ ผมและลูกๆในค่ายให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกคนเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปสื่อสารว่าตนเองนั้นมีสิทธิ์นั่นสิทธิ์นี่จุดจุดโพสต์นี่นะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์เพียงแค่ภายในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง มี เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามากดไลค์กดถูกใจนะพี่น้อง หมื่นสองพันอัพ พร้อมกับแสดงความคิดเห็นพี่น้องเอ้ย หลายแห้งนะคะ อย่างเช่นความคิดเห็นนี่บอกว่า คนจริง ยึดสิทธิ์เท่าเทียม รักอยู่ในขอบเขต บ่ล้ำเข้าไปในเรื่องของค่าย และเรื่องส่วนตัวศิลปิน นี่แหละคือความคิดที่สุดยอดจ้า บอสน่ารัก เอฟ ซี เป็นได้แค่คนที่ชื่นชอบชื่นชมศิลปิน และคอยติดตามให้กำลังใจ คนที่เรารักและชอบ แต่ เอฟ ซี บ่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปมีบทบาท หรือก้าวก่ายในชีวิตของศิลปิน ขอบคุณที่ให้เกียรติ เอฟ ซี ตัวน้อยๆที่บ่ได้มีแสงแต่ support ซื้อบัตรตลอดทุก อี พี นะคะ เป็นคำพูดที่ทัดใจมากจริงๆค่ะ เล่าเป็น เอฟ ซี ชื่นชมผลงาน สนับสนุนให้เกียรติซึ่งกันและกัน บ่ก้าวล่วงการตัดสินใจของผู้บริหารหรือศิลปินในสังกัดอยู่ในขอบเขตที่ควรอยู่ง่ายๆแค่นี้ค่ะ เอฟ ซี คือชื่นชอบชื่นชมกับผลงานของศิลปินค่ะ อย่าไปก้าวก่ายหรือว่าเยอะมาก คิดไปเองว่าตัวเองสำคัญ ทุกคนคือเท่าเทียมกันจ้า ขอให้ชื่นชมศิลปินอย่างมีขอบเขตนะคะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ศิลปินให้มีความสุข เรามีหน้าที่ให้กำลังใจเขา แค่นี้กะน่าจะเพียงพอแล้วนะคะ บางคนกะโพดอีหลี ไปลิขิตชีวิตเขาคัก ปานว่าคลอดเขาออกมา ทุกความสัมพันธ์จงมีพื้นที่เว้นระยะให้เขาใช้ชีวิตแหน่เด้อ เราบ่ชอบให้ใครมาลิขิตชีวิตคนอื่น คนอื่นกะเช่นเดียวกัน ติดตามเพราะชื่นชอบน้องบิ๊ก ขยันสร้างแนวคิดแนวปฏิบัติดี เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ตั้งใจทำมาหากิน มีแนวคิดสร้างสรรค์ สร้างความบันเทิงค่ะ เอฟ ซี บางคนอาจจะคิดว่าตัวเองให้เยอะเปเยอะ เลยคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของค่าย เจ้าของตัวศิลปิน จะทำจะพูดอิหยังเลยบ่เกรงใจบอส การเป็น เอฟ ซี คือชื่นชม ชื่นชอบ ติดตาม และกะสนับสนุนศิลปินเท่านั้น เว้นระยะห่าง บ่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวศิลปิน อย่าล้ำเส้น เป็นแค่แฟนคลับ บ่แม่นแฟนเขา รักและเป็นห่วง ให้กำลังใจศิลปินอยู่ห่างๆพอ บ่สร้างเรื่องดราม่าให้ศิลปิน นี่คือคำว่า เอฟ ซี ที่ดี เอฟ ซี จ้า ตามมาตั้งแต่ฟินแลนด์ ไปไหนไปด้วย หวังว่าวันหนึ่งจะได้บายมือแน่เด้อ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความคิดเห็นนะคะ จาก เอฟ ซี แฟนคลับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ที่ผู้ใหญ่บ้านโพสต์ที่บอกว่า เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านของโตเกียวมิวสิคนะคะบ่มีไผสิมีสิทธิ์นั่นสิทธิ์นี่เกินไปกว่าไผ เอฟ ซี ทุกคนเท่าเทียมกันนะคะ ผู้ใหญ่บ้านกับลูกๆในค่ายโตเกียวทุกคนให้เกียรติทุกคนเท่าเทียมกัน นี่คือสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นได้พูดออกมาได้บอกออกมาแล้วนะคะบ่มีผู้ใดสิเหนือกว่าไผทั้งสิ้น สืบเนื่องจากเรื่องนี้เฮ็ดให้เป็นประเด็นอยู่ในโลกโซเชียล เกี่ยวกับเรื่องรถแห่นี่ล่ะพี่น้องก็เลยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ เรื่องของรถแห่โตเกียวมิวสิคนะคะ เพราะว่ามีคนเข้าไปว่าให้เลา เลาก็เลยออกมาชี้แจงแล้วว่า ถ้าจะมาสร้างให้คนอื่น เอฟ ซี คนอื่นบ่มักหรือบ่ติดตามผู้ใหญ่บ้านกับโตเกียวมิวสิคเราก็บ่เอาคือกัน เราก็ขอบ๊ายบายคือกันนะคะ ผู้ใหญ่บ้านด้วยความที่ว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่งานหลายแฮงนะคะสิเอาสมองมาคิดแต่แค่เรื่องนี้มันเป็นบ่ไปบ่ได้นะคะ แค่เรื่องงานที่ต้องรับผิดชอบกะเมื่อยเพียงพอแล้วนะคะพี่น้อง ส่วนในเรื่องของรถแห่โตเกียวมิวสิคนะคะก็ยังคงดำเนินไปคือเก่า เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานที่จ้างไว้นะคะกะสิบ่ผิดหวังแน่นอน ในเทื่อนี้นะคะถึงแม้ว่าสิมีประเด็นรถแห่โตเกียวมิวสิคที่เพิ่นได้ทำสัญญาหรือว่าได้เป็น partner เหมือนกับประมาณว่าทำงานร่วมกันกับรถแห่ของอีกเจ้าหนึ่งนะคะที่ทำงานกับโตเกียวมิวสิคเพิ่นได้ขายรถแห่ไป เรื่องนั้นก็บ่แม่นปัญหานะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประกาศชัดว่าเรื่องงาน ตารางงานคิวงานโตเกียวมิวสิคไปแสดงแน่นอน ล่าสุดนะคะ ผู้ใหญ่บ้านได้ เขาเอิ่นว่าในเชิงของการทำงานอย่างเป็นมืออาชีพสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีการทำรถแห่มันบ่แม่นเรื่องง่ายนะคะพี่น้องที่ต้องมาเตรียมรถคันใหญ่ๆเว้าง่ายๆว่าการที่จะมาฟอร์มรถแห่ขึ้นน่ะมันบ่แม่นเรื่องง่าย ทางผู้ใหญ่บ้านก็เลยมองเห็นว่าทางบอสฮีหรือว่าไอซองนี่นะคะ เพิ่นมีกำลังอยู่ในมือของเพิ่นอยู่แล้วกะเลยได้ติดต่อไปหากับทางบอสซองนะคะ ทางบอสซองยินดีร่วมงานกับโตเกียวมิวสิคในเทื่อนี้เพิ่นได้ประกาศออกมาอย่างชัดเจนว่าขอบคุณโอกาสดีๆ ทางโตเกียวมิวสิคมอบให้กับทางไอซอง เพิ่นพร้อมที่จะ ทำงานร่วมกับโตเกียวมิวสิคอย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วนะคะ ในเทื่อนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ถือว่าก็เป็นข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ในความสัมพันธ์ของโตเกียวมิวสิคกับบอสซองนะคะ จะได้พบพ้อกับรถแห่ยิ่งใหญ่อลังการทางค่ายของบอสซองกับโตเกียวมิวสิคร่วมกัน เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานสิบ่ผิดหวังอย่างแน่นอน สำหรับเรื่องนี้นะคะ เป็นข่าวที่เฮานำมาแจ้ง มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่ามันเกิดประเด็นหยังขึ้น กับโตเกียวมิวสิคผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ออกมาประกาศมาชี้แจงอย่างชัดเจนแล้วกับประเด็นที่เกิดขึ้น ให้พี่น้องเข้าใจตรงกันเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเท่าเทียมกันบ่มีไผเหนือไผทั้งสิ้น โตเกียวมิวสิคผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับลูกๆ ให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกคนเท่าเทียมกัน ฝากไว้ค่ะมื้อนี้สำหรับมื้อนี้นะคะ พี่น้องเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วพี่น้องมีความคิดเห็นจังใดสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อสำหรับมื้อนี้สิได้ลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพบพ้อกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ